สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ ยันม่าสามสิบเก้าแรงมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับตัวนี้มีใบมีดจากนีน่าแล้วก็ เจ้าโรตารี่หรือเอาผ่านก็ได้ครับอยู่ด้านนู้นครับ ราคาอยู่ที่สองแสนสองหมื่นเอ่อสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับนะ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทมีใบมีดดันนีน่าแล้วก็มีผานหลังยางหน้าใหม่เลยครับยางหลังก็พอได้ครับสวยดีครับนะครับ ไล่มาด้านหลังเรื่อยๆครับ เนี่ย ตัวนี้สะดือก็ไม่เคยปัดเหมือนกันนะครับนะ เป็นรถมาจากไร่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันนะครับ สามสิบเก้าอ่าสี่สิบแรงนี่ก็ ราคาสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเองนะครับนี่ก็เหมือนกันครับคานโค้งครับ คันน้อยนี่ก็เอาไปห้าหมื่นห้าพันบาทครับสตาร์ทแล้วขับดูครับ ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับไปเลยสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังหรือจะเอาโรตารี่ก็ได้ครับด้านหลังครับ ราคาเดียวกันนะครับนะราคาจะเอาโรตารี่ก็สองหมื่นห้าพันบาทเอ่อสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทถ้าเอาใบผานก็สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเหมือนกันครับถอยมาอีกรอบครับ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ